สวัสดีครับคุณผู้ฟังท่านผู้เจริญทั้งหลาย ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเรื่องเล่าคนมีบุญ ช่องที่จะนำพาคุณผู้ฟังไปรับฟังเรื่องราว บาปบุญคุณโทษ เรื่องลี้ลับ และคำทำนายต่างๆ ถ้าพร้อมแล้วมารับฟังกันเลยครับ เมื่อความตายไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของบทเรียนชีวิตที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ท่ามกลางเสียงกระสุนและกลิ่นคาวเลือดที่สมรภูมิเนิน 350 ปราสาทตาควาย มีดวงวิญญาณดวงหนึ่งที่ไม่ยอมละทิ้งหน้าที่ แม้ลมหายใจสุดท้ายจะหลุดลอยไปแล้วก็ตาม เรื่องราวของจ่าสำเริง วีรบุรุษผู้กลายเป็นตำนานแห่งความลี้ลับ กับรอยนิ้วมือสีแดงปริศนาที่ล้างอย่างไรก็ไม่ออกบนใบหน้าของคนยกศพ และภาพเงาในชุดทหารที่ปรากฏให้ลูกชายตัวน้อยเห็นในวัด ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องสยองขวัญ แต่มันคือปรากฏการณ์แห่งจิตที่ผูกพันอยู่กับสัจจะและความรักอย่างลึกซึ้ง หากท่านเคยสงสัยว่า โลกหลังความตายมีจริงไหม หรือพลังแห่งความห่วงใยจะส่งผลต่อคนเป็นได้อย่างไร บทสนทนาธรรมในวันนี้จะพาทุกท่านไปค้นหาคำตอบ ผ่านเรื่องราวสุดขนลุกที่จะเปลี่ยนมุมมองต่อชีวิตและหน้าที่ของท่านไปตลอดกาล เตรียมใจให้สงบ แล้วร่วมเดินทางไปกับเราในความลี้ลับที่แฝงด้วยสัจธรรมข้อใหญ่ในพอดแคสต์ EP นี้ สวัสดีครับมิตรสหาย ผู้ใฝ่ในธรรม และผู้แสวงหาความจริงของชีวิตทุกท่าน วันนี้ผมไม่ได้มาในฐานะผู้รู้ที่อยู่บนธรรมาสน์แต่มาในฐานะกัลยาณมิตรคนธรรมดาคนหนึ่ง ที่อยากจะหยิบยกเรื่องราวความสูญเสีย ที่กลายเป็นเครื่องเตือนสติมาแบ่งปันกัน ในโลกที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่านั้น เราอาจจะเชื่อว่าเมื่อสิ้นลมหายใจ ทุกอย่างก็จบสิ้นลง ร่างกายถูกคืนสู่ดิน จิตวิญญาณเลือนหายไปตามกาลเวลา แต่ในความเป็นจริงของธรรมชาติที่ครูบาอาจารย์สายวิปัสสนากรรมฐาน ท่านมักจะกล่าวถึงอยู่เสมอ คือเรื่องของกระแสจิตที่มีพลังงานมหาศาล โดยเฉพาะจิตที่ถูกฝึกมาด้วยระเบียบวินัย จิตที่มีความตั้งมั่นในหน้าที่ และจิตที่เต็มไปด้วยความเสียสละ เรื่องราวของจ่าสิบเอกสำเริงคลังประโคน และพลทหารภานุพัฒน์เสาสา สองวีรบุรุษจากเนิน 350 จังหวัดสุรินทร์เป็นหลักฐานชั้นดีที่แสดงให้เห็นว่า หน้าที่และความห่วงใยสามารถทะลุผ่านมิติของกาลเวลาและความตายมาสัมผัสใจคนเป็นได้อย่างไร เราจะมาร่วมกันพิจารณาว่า เหตุใดรอยนิ้วมือสีแดงจึงปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเพื่อนทหาร เหตุใดเด็กน้อยวัย 4 ขวบ จึงเห็นคุณพ่อเดินอยู่ในวัดในชุดทหาร และที่สำคัญที่สุดคือ เราจะนำบทเรียนจากความตายเหล่านี้ มาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันของเราอย่างไร เพื่อให้เราอยู่อย่างมีคุณค่า และจากไปอย่างสงบ โดยไม่ต้องมีสิ่งใดค้างคาใจในสังสารวัฏนี้ ปฐมบท พันธสัญญาแห่งเนิน 350 และสละชีพเพื่อแผ่นดิน ย้อนกลับไปในบรรยากาศอันตึงเครียดที่ชายแดนไทยกัมพูชา บริเวณปราสาทตาควาย และเนิน 350 พื้นที่ยุทธศาสตร์ที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายของการสู้รบ จ่าสำเริงและพลทหารภานุพัฒน์สังกัดกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 23 ได้รับภารกิจที่ต้องใช้ทั้งความกล้าหาญและจิตใจที่เด็ดเดี่ยว ท่ามกลางดงทุ่นระเบิดที่วางไว้อย่างหนาแน่นผิดกฎหมายอนุสัญญาออตตาวา วีรบุรุษทั้งสองนาย ตัดสินใจยืนหยัดเป็นชุดยิงคุมกัน เพื่อเปิดทางให้เพื่อนร่วมรบ สามารถถอนกำลังออกไปได้อย่างปลอดภัย นี่คืออธิจิต หรือจิตที่เหนือกว่าจิตปกติธรรมดา เป็นจิตที่เปี่ยมด้วยจาคะ คือการเสียสละที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการสละแม้กระทั่งชีวิต เพื่อรักษาชีวิตผู้อื่นและอธิปไตยของแผ่นดิน ในทางธรรม การกระทำเช่นนี้ คือมหากุศลที่ส่งผลให้จิตมีความตั้งมั่นอย่างแรงกล้า และความแรงกล้านี้เองที่เป็นบ่อเกิดของปาฏิหาริย์ในเวลาต่อมา ปัจฉิมบทแห่งความห่วงใย 5 วันที่เฝ้ารอใต้เงาแห่งสมรภูมิ หลังจากลมหายใจสุดท้ายดับลง ร่างของจ่าสำเริงยังคงติดอยู่ในพื้นที่ปะทะอันดุเดือดนานถึง 5 วัน ครอบครัวที่รออยู่ทางบ้านต่างใจหายใจคว่ำด้วยความกังวลว่า ร่างของคนรักจะสูญหายหรือถูกทำลายไปหรือไม่ แต่จ่าสำเริงเคยประกาศก้องไว้ว่า ถ้าเขาไม่ได้แผ่นดินคืน เขาจะไม่กลับบ้าน และดูเหมือนดวงวิญญาณจะรักษาสัจจะนั้น จนกระทั่งวันที่ 20 ธันวาคม เมื่อทหารไทยสามารถยึดคืนเนิน 350 ได้สำเร็จ ร่างของวีรบุรุษจึงถูกนำลงมาได้ ในช่วง 5 วันที่ร่างไร้วิญญาณ ตากแดดตากฝนอยู่บนยอดเขานั้น จิตสุดท้ายที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น อาจยังคงวนเวียนอยู่เพื่อทำภารกิจให้สำเร็จเสร็จสิ้นลง นี่คือบทเรียนเรื่องความตั้งมั่น ที่คนเราหากมีเป้าหมายที่ชัดเจนและบริสุทธิ์ใจ แม้ความตายก็ไม่อาจมาขวางกั้นเจตนารมณ์นั้นได้ รอยสัมผัสจากปรโลก ปริศนาลายนิ้วมือบนใบหน้าคนเป็น เหตุการณ์ที่ทำให้หลายคนต้องขนลุก เกิดขึ้นในนาทีที่ส่งร่างเข้าห้องชันสูตร จ่าต้น เพื่อนร่วมรบที่ยกศพจ่าสำเริงลงจากรถ ปรากฏรอยนิ้วมือสีแดงเข้มพาดอยู่บนใบหน้าอย่างชัดเจน สิ่งที่แปลกประหลาดคือ รอยนี้ใช้ทิชชู่เช็ดไม่ออก น้ำล้างไม่หลุด แต่กลับหายไปเองเมื่อถึงที่หมาย ในมุมมองทางจิตวิญญาณ นี่อาจเป็นการสัมผัสเพื่อขอบคุณ หรือเพื่อบอกกล่าวอะไรบางอย่าง ผู้ที่มีจิตสัมผัสเชื่อว่าจ่าสำเริงอาจจะมาถามว่า รักษาเนิน 350 ไว้ได้หรือเปล่า รอยแดงนั้นเปรียบเสมือนการประทับตราแห่งความผูกพัน และคำขอบคุณจากดวงวิญญาณที่รับรู้ถึงไมตรีจิตของเพื่อนฝูง การที่รอยหายไปเองเมื่อภารกิจส่งศพสิ้นสุดลง เป็นการสื่อสารที่ลุ่มลึกว่า พี่ขอบใจนะ ตอนนี้พี่ไปได้แล้ว เสียงเพรียกจากลูกน้อย พ่อยังอยู่ในชุดทหารที่วัด ความลี้ลับไม่ได้จบลงที่โรงพยาบาล แต่ยังตามมาถึงวัดในบ้านเกิด เมื่อลูกชายวัย 4 ขวบของจ่าสำเริง วิ่งไปบอกแม่และญาติญาติๆว่า เห็นพ่อใส่ชุดทหารเดินอยู่ในวัด ก่อนที่จะหายลับไป สำหรับเด็กไร้เดียงสา จิตของเขายังบริสุทธิ์ และมีคลื่นที่ตรงกับพ่อได้ง่ายที่สุด ความรักและความห่วงใยที่จ่ามีต่อลูกและภรรยา เป็นเสมือนสายใยทางจิตที่ดึงดูดให้ดวงวิญญาณกลับมาหาคนที่รักเป็นครั้งสุดท้าย ประกอบกับบทเพลงสุดท้ายที่จ่าร้องทิ้งไว้ แก้วตาเจ้าจงเข้าใจ ภารกิจชีวิตชายชาติทหารบางครั้งต้องประจัน ขอให้เจ้ามุ่งมั่นซื่อตรงเฝ้ารอ เพลงนี้เป็นเสมือนพินัยกรรมทางจิตวิญญาณที่สั่งเสียไว้ว่า แม้ตัวจะจากไป แต่หน้าที่และความรักที่มีให้แผ่นดินและครอบครัวจะยังคงอยู่ชั่วนิรันดร์ บทสรุปแห่งสัจธรรม เมื่อเราต้องเผชิญหน้ากับความพลัดพราก สุดท้ายแล้ว เสียงสะอื้นของแม่จ่าสำเริงที่บอกว่า ถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้มาเป็นลูกของแม่เหมือนเดิม คือเสียงที่สะท้อนถึงความจริงที่ว่า ความกตัญญูและความรักคือสิ่งเดียวที่เราสามารถพกข้ามภพข้ามชาติไปได้ กองทัพภาค 2และประชาชนชาวไทยต่างสดุดีความกล้าหาญของวีรบุรุษท่านนี้ แต่สำหรับเราที่เป็นคนธรรมดา บทเรียนนี้สอนให้เรารู้จักการบอกกล่าว และการขอขมาอย่างที่หลายคนแนะนำว่า ให้จุดธูปบอกกล่าว หรือพูดจาดีๆ เมื่อต้องเกี่ยวข้องกับร่างผู้ล่วงลับ เพราะเราไม่รู้เลยว่า ดวงจิตของเขาอาจยังรับรู้และอยู่ใกล้ๆเราในอีกมิติหนึ่ง การอยู่อย่างมีสัจจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดจนลมหายใจสุดท้าย แล้วจากไปพร้อมกับความภาคภูมิใจ คือเป้าหมายสูงสุดของมนุษย์ทุกคน ในการพิจารณาเรื่องราวของจ่าสำเริงอย่างถี่ถ้วนตามหลักธรรม เราจะเห็นได้ว่าชีวิตหนึ่งที่ดับสูญไปนั้น ได้ทิ้งบทสรุปอันล้ำค่าไว้ให้เรามากมาย ประการแรกคือ เรื่องของจิตสุดท้ายก่อนตาย จิตที่ตั้งมั่นอยู่ในหน้าที่และความเสียสละ ย่อมเป็นจิตที่มีพลังงานสูง และไปสู่ภพภูมิที่ดี ดังที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานน้ำหลวงอาบศพ และพระบรมราชานุเคราะห์ ซึ่งถือเป็นเกียรติยศสูงสุดที่โลกนี้จะมอบให้แก่ผู้ทำคุณงามความดีได้ ประการต่อมาคือเรื่องของความผูกพันที่ยังไม่ตัดขาด ไม่ว่าจะเป็นรอยนิ้วมือสีแดง หรือภาพลักษณ์ที่ลูกชายเห็น สิ่งเหล่านี้คือเครื่องยืนยันว่า พลังงานแห่งความคิดถึงมีอยู่จริงในสากลจักรวาล สำหรับพวกเราที่ยังมีลมหายใจอยู่ การนำเรื่องราวนี้มาใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน ไม่ใช่การอยู่ด้วยความหวาดกลัวต่อสิ่งลี้ลับ แต่คือการอยู่อย่างไม่ประมาทในหน้าที่ของตนเอง จ่าสำเริงทำหน้าที่ทหารได้สมบูรณ์แบบจนถึงวินาทีสุดท้าย แล้วเราล่ะ ในฐานะพ่อ แม่ ลูก หรือคนงาน เราได้ทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มกำลังแล้วหรือยัง เมื่อถึงคราวที่ต้องจากไป เรามีสิ่งใดที่ยังติดค้าง แล้วอยากจะกลับมาประทับรอยนิ้วมือทิ้งไว้หรือไม่ ทางธรรมสอนให้เราเจริญมรณานุสติ หรือการระลึกถึงความตายอยู่เสมอ ไม่ใช่เพื่อให้เศร้าหมอง แต่เพื่อให้เราเร่งทำความดี และใช้เวลากับคนที่รักให้คุ้มค่าที่สุด ดังที่คุณแม่ของจ่าสำเริงได้พูดปลอบดวงวิญญาณลูกชายว่า อย่าทำให้แม่คิดถึงลูกมากนะ หนูต้องรักษาใจแม่ เพราะแม่รักและคิดถึงลูกมาก เป็นการสื่อสารด้วยเมตตาธรรมที่ช่วยให้ทั้งคนเป็นและคนตาย ได้คลายความยึดมั่นถือมั่นลงได้ หากท่านตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเผชิญกับเหตุการณ์ลี้ลับ หรือความตายของคนใกล้ชิด หลักปฏิบัติง่ายๆ ที่ได้จากเรื่องนี้คือ การสื่อสารด้วยความบริสุทธิ์ใจ หากไม่มีธูปก็ให้บอกกล่าวด้วยปากเปล่าอย่างมีสติ บอกให้เขารู้ว่าถึงที่หมายแล้ว ให้เขาไปสู่สุคติ ไม่ต้องมีห่วงกังวล เพราะจิตที่สงบและรู้เท่าทัน คือเกราะป้องกันความกลัวที่ดีที่สุด สุดท้ายนี้ขอให้ดวงวิญญาณของจ่าสำเริง และทหารกล้าทุกท่าน จงสถิตอยู่ในสัมปรายภพที่สงบสุข และขอให้เรื่องราวของท่านเป็นแสงสว่างนำทางให้คนรุ่นหลัง ได้รู้จักคำว่า สละชีพเพื่อส่วนรวม และการมีชีวิตอยู่อย่างทรงเกียรติในทุกขณะจิตสืบไป การทำความดีเปรียบเสมือนการปลูกต้นไม้ใหญ่ แม้ในวันที่คนปลูกจากไปแล้ว ร่มเงาและความมั่นคงของต้นไม้ต้นนั้น ก็ยังคงให้ประโยชน์และคุ้มครองผู้ที่อยู่ข้างหลังได้อย่างยั่งยืน เช่นเดียวกับความเสียสละของจ่าสำเริง ที่กลายเป็นร่มเงาให้แก่ผืนแผ่นดินไทย ตราบนานเท่านาน